ก็อีกสักเพลงนะฟังบทเพลงจักรยานคนจนจะมีเยอะของยาก จะไม่ได้นะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในว่าผมไม่ลืมนะฮะ ด้วยความจริงใจนะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะ คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ จะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ คนสวยของพี่ จึงคิดจะมีรักใหม่ ไปนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์ รุ่นใหม่ไม่ดินเจแป จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาทถึงช้าอืดอาดแต่ก็ไม่อินไทยแลนด์ต้องใช้เท้าปั่นรถพี่มันถึงจะแล่นไม่เหมือนรถเครื่องต่างแดนยิ่งเร่งยิ่งแล่นเพราะใช้น้ำมัน ลองตรองดูเถิดนา ขวัญใจจักรยานกับมอเตอร์ไซค์อย่างไหนปลอดภัยกว่ากัน รถพี่ช้ากว่าแต่ช้าปลอดภัยถึงบ้านมอเตอร์ไซค์วิ่งไวชนกันถึงโรงพยาบาลมาแล้วมากมาย มานั่งรถพี่คนดีสบายเสียกว่าถึงจะไม่งามสง่าแต่ก็พาเจ้าปลอดภัย กลับใจเสียก่อนพ่อแม่น้องจะร้องไห้ จักรยานและมอเตอร์ไซค์เจ้าจงวิจัยเลือกใคร ดีเออ ครับก็กราบสวัสดีนะ